แม่คุยกับกล้อง
คุยอะไรหนาวแล้วเนี่ย
แล้วใส่เสื้อกล้ามไม่เห็นหนาวเลย โอ้แต่ละคน สวัสดีครับ ฮะ เอ้ย ทุกคนดูมีควันด้วย เห็นปะ ไม่เห็นทำไม ไม่เห็นอะทำไมไม่เห็น ไม่เห็นอะ เอาใหม่ เห็นปะ ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอ ทำไมผมเห็นคนเดียว ผม หนาวนิดหน่อยครับ15 องศา ยังไม่หนาวมาก น้อง
เอ้ยนิกกี้
น้องวิ่งตาม
มันไม่ใช่นิกกี้จริงเหรอ
น้องตาม น้องอยากกินอะไร
ฮะ
อยากกินอะไรน้อง
ไปกินหม่าล่าป่ะ
หรือมันได้กลิ่นแมว
แมวไหน ชิโร่มาจากกรุงเทพเลยเหรอ
กินอาหารด้วย
ไม่เวลาเลี้ยงแมวมันจะกลิ่นติดตัว
อุ้ยอย่าขู่กัน
อย่ากัดกันสิครับ
พี่นุกสู้พี่นุก เราก็อย่าไปตามเขาสิ
อยู่ๆก็ไล่หมาให้เขาดู
ไม่ตีกันลูก เออ ไม่คู่กัน ตายห่าแล้ว <laughs> ไม่มามีพวกเพิ่ม มีพวกเพิ่มมันล้อมอ่ะ มันจะกัดกันไหมมีคนเดียวไปสู้เขา3 คน
พอแล้วพอแล้ว
มันขู่แล้วก็วิ่งหนี
ไม่เก่งจริงเนี่ย ยังไงเรา
มันบอกว่าให้ช่วยด้วยมันบอก
มาดิมาไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปขู่เขาฆ่าเขาก่อน
ไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน
มันร้องเอง มันรู้เรื่องด้วยเหรอ ก็มัน
น้องฉี่ไปเรื่อยน้องก็โดนเจ้าถิ่นเขาว่าดิ
เอออ๋อมาสร้างนะ
มาสร้างอาณาเขต
เนี่ยมันพ่นทีละนิดนึงนิดนึง มันตามเราถึงรีสอร์ทเลยอ่ะ
ไปส่ง
เดินกลับครับเดินกลับโรงแรม เพราะเพิ่งกินข้าวเสร็จ น้องจะไปกับเราถึงเมื่อไหร่ น้อง น้องจะไปถึง <laughs> น้องจะไปถึงไหน เอ้าเหมือน ใช่ผมมีบริการดน้อยดูแล เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ น้องทิ้งอ่ะทำไมอ่ะ ยังไม่ถึงเลย ถ้าใช่ไหวไหมช่วยถือไหม เดี๋ยวถือให้มาจะได้ไม่ปวดมือ นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมานี่ จะได้เดินสบาย น้องน้องจะไปกับเราถึงเมื่อไหร่ น้อง น้องจะไปถึง <laughs> น้องจะไปถึงไหน เอ้าเหมือน
เจอที่แล้ว โอ้ หนาว ที่จริงอากาศพอๆกับฮ่องกงเลยนะครับ แบบ
แต่ฮ่องกงมันจะมีลมไงลมแรงลมตี ที่นี่มันแบบ เพราะฉะนั้น <laughs> ทำไมเดินเหนื่อยจัง <coughs> ที่นี่มันจะแบบ เป็นหนาวแบบ หนาวเย็น ทุกคนเห็นแม่น้ำป่ะในสตอรี่ผมอะ ควันมีควันด้วย อย่างเจ๋ง
ใช่ผมมีบริการดน้อยดูแล เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ น้องทิ้งอ่ะทำไมอ่ะ ยังไม่ถึงเลย
ทุกคนเห็นควันผมปะ ไม่เห็นเหรอทำไมมันในนี้มันเห็นในกล้องไม่เห็น สนุกค่ะสนุกเพิ่งมาคืนแรก นั่งรถประมาณ ไอ้ใช่เราขับมากี่ชั่วโมงวันเนี่ย
บ้าเกิน เราออกนะ10 โมง เราถึง6 โมงเย็น8 ชั่วโมง นั่งรถ8 ชั่วโมงเพื่อจะมาถึงตรงนี้ ผมนั่งเครื่องมาแล้วก็ต่อรถครับ พออากาศหนาวแล้ว เดินแบบจะเหนื่อยแล้ว ครับ
ผมกล่าวไว้แล้วว่า ผมต้องถ่ายรูป ให้เยอะที่สุด เพราะว่าประเดิมกล้องใหม่ โทรศัพท์ใหม่ กล้องใหม่ ต้องเก็บ รูปไว้ให้เยอะที่สุด เท่าที่จะทำได้ แล้วเราก็ต้อง
สู้คอนเทนต์กับชาวญี่ปุ่นด้วย เพราะว่ามัน 6-1ไงเราจะไปยอมไม่ได้ไง เขาอยู่กัน6 คนไง เรามันตัวคนเดียว เหนื่อย ทำไมโทรศัพท์พัง มันพังครับ เปิดไม่ติด แล้วก็ถ้าซ่อมมันต้องซ่อม
นานอ่ะ ผมต้องมาเที่ยวไงก็เลย ตัดปัญหา เพราะว่าซ่อมยังไง สุดท้าย memory ในเครื่อง ข้อมูลในเครื่องก็จะต้องหายอยู่ดี ผมก็ ทำวิธีแบบคนคิดสั้นนะครับ ซื้อใหม่เลยจบ ทำไมเราเดินมาไกลจังวะตอนแรก ไปหาแม่ดีกว่า ฮะ ไม่หลง เราเดินมาไกลอยู่นะ แม่เดินเหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อย
แม่เหนื่อยมากเลยอะ
เอ้าทำไมเหนื่อยเออกินเยอะไป
นั่นแหละ ไม่ใช่ มันหนาวแล้วมันเดินแล้วเหนื่อย
อ๋อ มัน ใช้แรงเยอะ เดินไกลอยู่นะ ไกลกว่าขาไปไม่ตะกี้ไง ทำไมขากลับมันไกลกว่าเดิม ฮะ
เราต้องห้ามบอกทุกคนว่าเราอยู่ที่ไหน หรือว่าไม่บอกไปแล้ว
เขาก็เดาออกแล้วแหละ
มีคนรู้แต่ว่า
เหรอ
เพื่อจะได้ไม่เป็นการแบบ
อ๋อ
real time ไง
<laughs>
เข้าใจไหม
เออ
เราห้ามบอก
ไหนบางคนก็เคยมาแล้วเนี่ย
ใช่ ให้เขารู้เองไง
เออ ให้ไปค้นเอาเอง
ถึงแล้วครับทุกคน ไปแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย จูจู
มองไม่เห็น
ไม่เห็น มืดแล้ว ไม่มีไฟแล้ว
วันนี้แม่ทำอะไรอีก
ฮะ
แม่ทำอะไรอีก
ทำอะไรอ่ะ ถึงที่พักก็ อาบน้ำนอน เอ้ยไม่อาบหรอ
นายอาบนะ
อาบน้ำอุ่น
มีน้ำอุ่นเหรอ
มีสิ
ไปทางนี้เหรอ
ถูกไหมอะ
อ๋อเหมือนเราต้องเดินเลียอ๋อใช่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  ข้างล่างดีกว่า ไปแล้วครับไปแล้วครับ enjoy ครับทุกคน เดี๋ยวเอารูปมาฝาก บ๊ายบาย